มีวิชาสุดลุยเลย แต่มัน เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ชิบหายแล้ว มึงเอาคัต
อยากจะทำอะไร
คัตเตอร์สู้ผีเหรอ
ก็ใส่หัวเน่าๆของมึงไปไง
ไอ ไอตัวไอ ไปชมรมไปตอนเช้าไง เออว่าเฟิร์นมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนี่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฟิร์น
เฟิร์น
ทำอะไรหรอปิดห้องซะมืดเลย
น่ากลัวนะ
ก็เล่นผีถ้วยแก้วไง
เฟิร์น
ผีถ้วยแก้ว ตอนกลางวันเนี่ยนะ
มันไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นป่าวะ
แล้วต่วยจะเล่นกับเราไหมล่ะ
ฮะ
เอาไงดีวะ
แต่มัน มันมาขนาดนี้แล้วมันก็ อ่ะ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 จะหน่อยแล้วกัน
ก็เอาสิน่าสนุกดี
เออ
จริงเหรอ เราคิดถูกจริงๆที่เชื่อใจต่วย
ทำไมอ่ะ
งั้นมาเริ่มกันเลยก็ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอไปเตรียมของแป๊บนึงนะ
ประเด็นคือทำไม ทำไมเฟิร์นถึงดู ยึดขนาดนั้นวะ เริ่มเอ๊ะหลายๆอย่างเหมือนกันนะเอาจริง
เป็นกระดานผีถ้วยแก้วที่น่าขนลุกดีนะ
โอ้โหเล่นใหญ่ด้วย
เฟิร์นไปหามาจากไหนหรอ
ความลับน่ะ
เนี่ยเฟิร์นแปลกๆอ่ะ
ต่วยเอานิ้วมาวางได้แล้ว
อ่า
เฟิร์นแปลก
เริ่มแล้วนะ
ๆอือฮึ
อืม
ต่วยท่องตามเรานะ
มีมนต์ด้วย
สัพพะตะตุ
สัพพะตะตุ
วิชาฐานัง
วิชาฐานัง
อันนี้ไม่น่าใช่ของจริงป่ะ
ภพถาภูมิถา
ภพถาภูมิถา
จักมาในแก้วนี้
จักมาในแก้นี้
แต่เรามีเซนส์ไงถ้ามีผีจริงเราต้องเห็นดิ
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วเหรอ
อืม ทำตามตำราแล้ว วิญญาณที่เราอัญเชิญมาก็น่าจะอยู่ในแก้วนี้แล้ว
อืม
วิญญาณใครเหรอ
นั่นดิ อย่าบอกนะ
พ่อของเราเอง
โอ้โห
พ่อของเฟิร์นเอง
เช็ดเป็ด
อืม
เช็ดเผ็ดเลยอะ
แล้วจะพูดย้ำตามเราทำไม พ่อคะ ใช่พ่อหรือเปล่าคะ
จริงปะเนี่ย โอ้ ต้องรู้สึกยังไงวะ
พ่อคะ นั่นพ่อหรือเปล่าคะ
อ๋อย้ำได้ ยินดีด้วยได้คุยกับพ่อแล้วหยุดดีกว่า เชี่ยมยินดีอะไรเล่าน่ากลัวไอตอนนี้เอาพูดตามตรงไปเบรกรู้สึกกลัว
เฟิร์น เราว่าหยุดดีกว่า
ทำไมล่ะต่วยกลัวอะไรขึ้นมาอีก
กลัวดิ
ก็เราสังหรณ์ใจไม่ดีเลยอะ
ไม่รู้แหละ เริ่มแล้วก็ต้องต่อ
เฟิร์นดื้อ
เราจะคุยกับพ่อ
โอ้โหดื้อจริงด้วย
พ่อคะคือว่าหนู
เดี๋ยวก่อนเฟิร์น เราว่าลองถามคำถามอะไรที่มีแค่เฟิร์นแล้วก็พ่อเท่านั้นที่จะรู้ดีกว่า
ใช่ใช่ แอบแปลกๆอ่ะ
ก็ได้ พ่อคะ วันเกิดหนูคือวันไหนคะ
ไม่รู้เหรอ นั่นไง
ไม่รู้
นี่ไงเฟิร์นทำไมเฟิร์นไม่เชื่อใจเรา
พ่อจำวันเกิดหนูไม่ได้หรอคะ
หิว หิวอะไรอ่ะ
อยู่อะไร เฟิร์น พวก
พวก
โอ้โห
แก
ชัดเลย ชิบหายแล้ว มันดึงออกไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่า
เราเผลออะขอโทษ
อ๋อตัวรู้กฎเหรอ
มีวิธียกเลิกไหม
ดับไฟ
อืม
ชิบหายแล้ว กระเฉดก็ยังไงนี่
ขอเชิญวิญญาณออกจากแก้ว
เฮ้ย เฟิร์น เราว่าที่อยู่ในแก้วเมื่อกี้ ไม่น่าใช่พ่อของเฟิร์นอะ
ไม่น่าแน่ๆไม่ใช่หรอกไม่มีทางอ่ะพ่อเฟิร์นจะมาหิวอะไรพวกเราวะ
เราก็ว่างั้นอะ
ซอยจุ๊แซ่บๆวะ
ล้มเหลวอีกแล้วสินะ
ครั้งหน้าอาจจะสำเร็จวิธีนี้อันตราย เอื้อ
เราว่าวิธีนี้มันอันตรายอะ
อ้าวเลิกไม่ทันเหรอ
เฟิร์นเลิกเถอะ
แต่เราอยากติดต่อกับพ่ออะ
แต่เราจะไปเชิญอะไรที่น่ากลัวเข้านะ
ถ้าต่วยไม่ช่วยเราก็จะทำเอง
ไม่ ทำไมเฟิร์นดื้ออย่างนี้
เข้าใจแล้ว ถ้าเฟิร์นจะทำอีกเดี๋ยวเราจะช่วย
เฟิร์นดื้ออะ โอ้โหเรื่องเรื่องกระเฉดยังไม่จบมีเรื่องเฟิร์นต่อละ <laughs> หยาบสุดๆตอนนี้โคตรหยาบบอกเลยโอเคเรามาช่วยน้องกระเฉดของเราก็ต้อง <laughs> แม่งเอ้ยต่อเนื่องเลย อ๋อไม่มีคนอยู่ด้วยเหรอ อุ้ย
อย่าเพิ่งดูนะคะยังวาดไม่เสร็จค่ะ
อุ้ย
อย่าบอกนะว่าวาดรูปผมต่อจากเมื่อวานนะครับ
จริงปะนี่ต้องรอบ้างแน่เลย
ซื้อขนมกับไอติมมาฝากครับ
แน่
ไม่มีอะไรที่มีกล้วยเป็นส่วนผสมแน่นอนครับ
ๆเออมันต้องอย่างนั้นดิ ไอ้หนุ่ม ไอติมเหรอ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แน่นอนอยู่แล้ว
น่าจะยังมีเวลาชวนคุยให้กำลังใจอีกสักนิดดีกว่า
แต่ดูเหมือนต่วยไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรกับกระเฉดนะเหมือนจะไปทางชอบเฟิร์นมากกว่าแต่เราชอบกระเฉดไงตัวฉันอีกคนนึงฉันขอโทษ <laughs>
แล้วกระเฉดเคยมีเอ่อความรักไหมครับ
อยากรู้อะ อุ๊ย
อะไรนะคะ
<laughs> อยากรู้
ความรักไงครับ เคยมีคนที่แอบชอบไหมอะ
เอ่อ
ชิบหายแล้วเออวันลืมไปน้องเขาไม่ค่อยนี่ดีกว่า
วันนี้อากาศแจ่มใสดีนะคะ แต่พยากรณ์อากาศบอกว่าจะมีฝนตกในบางพื้นที่ เอ่อ เมื่อเช้า เอ่อ กระเฉดกินขนมปังฮอลวีตใส่ทูน่าไปแต่กระเฉดกะจะลดแป้ง
โอ้โห โอ้โห
กระเฉดพูดอะไรก็ไม่รู้ ขอโทษด้วยนะคะ
เอ่อไม่เป็นไรครับ
<laughs> โอ้ยน่ารักอ่ะ
พอเขินสุดๆจากพูดได้ทีละสองสามคำ
พูดยาวเลย
ก็กลายเป็นพูดรัวมาเลย เอาเป็นว่าไม่คุยเรื่องนี้แล้วกันสงสาร
เอาไปทางสงสารน่ารักว่ะ
พลังคำสาปมันแผ่ออกมาแรงกว่าเดิมอีกอะ
อืม
สงสัยคงจะใกล้แล้ว
งั้นเหลือแค่เราสองคนนะ
ต่วยคะ ภาพสุดท้ายมาแล้วยังคะ
น่าจะนะขอเปิดเช็คแป๊บอืมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าต้องระวังหลายๆอย่างเลย
ยังครับ แต่คงจะใกล้แล้วแหละ
เฮ้ยมาแล้วไงโอมจุติจุดตัง
นอนจมกองเลือด
ฮะ
เพราะอะไรนะ
เลือดเหรออาจจะเป็นสีเปล่า
นี่สินะคะ ภาพมรณะของกระเฉด
เออแต่ว่ามันถ้าตามจริงมันต้องแรงขึ้นนี่ใช่ไหม
กระเฉดครับ ต่อจากนี้ฟังผมนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้พยายามคิดทุกอย่างเป็นแง่บวกเข้าไว้
จริง
พลังงานคำสาปเกิดจากพลังงานด้านลบของมนุษย์ ถ้าเราจะสู้กับมัน ต้องใช้พลังงานด้านบวกครับ
ๆพูดดีๆนี่
นี่เป็นดินสอของคุณย่าผม
อ๋อนี้
ใช้มันวาดรูปทับรูปมรณะ เปลี่ยนจากตายให้กลายเป็นเป็น
มันมัน
มัน
มันตรงจุดอย่างนั้นเลยเหรอ
จะได้ผลจริงเหรอคะ
ขึ้นอยู่กับกระเฉดครับ
โอ้
กระเฉดต้องเชื่อในตัวเอง และเชื่อในตัวผมที่เชื่อในตัวกระเฉด
โอ้โหไอ้ตัวแต่เออพูดได้ <laughs> ห้าวหาญมาก
ได้ค่ะ กระเฉดจะทำ
ลุยเลยกระเฉด let's go ไอ้ยังมันมีของที่ตรงขนาดนี้เลยเหรอ
ทีนี้ก็ มาลองดูกันว่าคำสาปมันจะมาไม้ไหน
ไม่มีของที่แก้โดยตรงเลยอะ <laughs> วาดทับเลยอะ
หรือจะตัดจบง่ายๆแบบนี้วะ
สีแดง อุ้ย โอเค
เฮ้ย
ไอหมอนี่เองคัตเตอร์ หยุดหยุดเจอฉันอีกคนหนึ่งหยุดเดี๋ยวนี้
เกิดอะไรขึ้นอะ
หยุดเดี๋ยวนี้
ทำไมมือของเรามันขยับเองอะ
ตัว หยุดเดี๋ยวนี้กระเฉด กระเฉดกระเฉดอยู่ก่อน กระเฉดช่วยด้วย
เออ แย่แล้ว
ตัวใช้คนหนึ่ง
คำสาปมันจะใช้ร่างเราฆ่ากระเฉดอะ
ตัวใช้คนหนึ่ง
แถม สติของเรา ก็ เลือนลาง
ตัวใช้คนหนึ่งหยุดก่อน ตัวใช้คนหนึ่งมีอะไรไหม ต่อสู้เพื่อรักเฮ้ยเฮ้ยตัวใช้คนหนึ่งมึงมี
เออ
มีวิชาอาคมมึงต้าเลยดิ
สวย แกฝืนตัวเองได้
อย่านะอย่าเชียร์มึง
อย่าให้คำสาปมันมาทำร้ายเรา
เออมึงเป็นสายเลือดผู้มีวิชานะเว้ยไอ้เหี้ย เออเออ เออเออต้องงั้นดิ โอ้ยเวน
สำเร็จ
โอ้
มันออกไปจากตัวเราแล้ว
เดี๋ยวอีกคิดถึงใคร โอ้ยเหี้ย ไอ้ตุ๋ยก็เฉดก็ไม่สนใจอะไรเลย
ใกล้เสร็จ แล้วค่ะ
อีกนิดเดียวนะครับเราก็จะเอาชนะคำสาปได้แล้ว
โอ้โห
อย่าคิดว่าจะเอาชนะคำสาปได้
เออนั่นไง
ต่วยคะ เกิดอะไรขึ้น
โอ้กระเฉด
ไม่ต้องหันไปนะครับ
กระเฉดไม่เห็นโอเค
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ห้ามหยุดวาด
ลุยเลย เราเองอุ้ย มันขยับได้จริงด้วยเฮ้อโทษทีพอดีรู้มาก่อนแล้ว อย่าใช่มึง อย่า อย่าจำสแกแววกลัว
ต่วยคะ
ฮะ
กระเฉด รู้สึกเศร้าค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
หลังจากเรียนจบแล้ว
อย่า
กระเฉดคงไม่ได้วาดรูปอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ
ไอ้ เฮ้ยอย่า
กระเฉดอยากตายค่ะ
ไอ้เฮ้ย
คำสาปกำลังทำให้กระเฉดรู้สึกลบ
ชิบหายละ
ทำยังไงดี
เออ เออ พูดให้กำลังใจจัดการปีศาจ จัดการเรามีวิชาปะวะ มีวิชาสุดเลยเลย แต่มัน เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ชิบหายแล้ว มึงเอาคัต
อยากจะทำอะไร
คัตเตอร์สู้ผีเหรอ
ก็ใส่หัวเน่าๆของมึงไปไง
ไอ้ ไอ้ตัวไอ้
เพื่อนกูบอกไว้ว่า ถ้าจะสู้กับคำสาปต้องเอาพลังงานบวกเข้าสู้
ใช่แล้ว
ขอโทษทีนะ ตอนเนี้ยกูอยากเห็นภาพวาดของกระเฉดชิบหายละ
โอเคกูเลือกผิดละกูแตก
เสร็จแล้วค่ะ
ฮะ
เป็นไงคะ สวยหรือเปล่า
เอ้า เอ้าถูกแล้วเนี่ย เอ้า เลือกถูกเหรอ จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย เอาก็ตอนที่ปีศาจมันบอกว่าต้องใช้พลังงานบวกเข้าสู้ก็คือแบบก็คือนึกว่าเลือกผิดแล้วอะนึกว่าจะพูดให้กำลังใจอะไรเงี้ยเอาถูกเหรอเนี่ย <laughs> จริงเหรอ งงวะเอาชนะคำสาปกลับมาได้เก่งมากๆทั้งตัวทั้งกระเฉดเลย แต่ถ้าไม่ได้เราคงไม่ได้วิธีแก้คำสาปใช่ไหมโอ้โหเคมเลยนะเฟิร์นนะจ้าจ้าแต่ก็รอดมาได้อีกครั้งอะนะ ติดไปได้เคสชมรมเรามีคอนเทนต์เพิ่มแล้วนะแจ็คอ๋อใช่แล้วต้องขอบคุณตัวจริงๆมันใช่เรื่องน่ายินดีเหรอเนี่ยครับครับขอตัวไปนอนก่อนนะเหนื่อยจัดเลยวันนี้ อุ๊ยพูดเข้ากับพวกเราด้วยสสงสัยจะจะติดแบบจะคุยกับน้องกระเฉดไอ้พวกนี้แม่งนนั่นสิเฟิร์นว่าตัวเขาคง หยุดพอได้แล้ว โอ้โหชอบใจกันใหญ่พวกนี้ชอบใจกันใหญ่ ตัวคะนอนหรือยังคะอุ๊ย เออยังยังไม่นอนครับกำลังจะนอนครับแต่คุยทั้งคืนได้เลยนะ แล้วหลังหลังจากนี้ตัวจะมาที่ห้องชมรมศิลปะอีกไหม มามาสิครับอยากไปดูรูป อยากไปดูกระเฉดด้วย <laughs> ต้องต้องมานะคะสวัสดีค่ะ โอ้สวัสดีครับ น่ารักว่ะ โอเคถือว่าเราปิดจ็อบเคสของกระเฉดไปได้โอเคอู้โล่งใจแต่ของเฟิร์นนี่น่าอีกยาวงั้นต่อไปต้องเป็นของมีนแน่เลยอะแต่เราอยู่แค่นี้ได้ไหม <laughs> อยู่แค่สองคนได้ไหม เออ